พิธาได้รับข่าวดีครั้งใหญ่ หลังรอคอยมานาน นายอิทธิพร บุญประคอง ประธานกรรมการการเลือกตั้งระบุเมื่อเร็วๆนี้ สำนวนการสอบสวนนายพิธา ลิ้มเจริญรัตน์ สสบัญชีรายชื่อหัวหน้าพรรคก้าวไกล กรณีที่รู้อยู่แล้วว่าไม่มีสิทธิ์ลงสมัครรับเลือกตั้ง ตามพรปว่าด้วยการเลือกตั้ง สส มาตรา หนึ่งร้อยห้าสิบเอ็ด เนื่องจากมีลักษณะต้องห้ามในการลงสมัครรับเลือกตั้ง สส ตามรัฐธรรมนูญมาตรา เก้าสิบแปด วงเล็บ หก เหตุมีชื่อถือครองหุ้นบริษัท ไอทีวี จำกัดมหาชน จำนวน สี่หมื่นสองพัน หุ้น คณะกรรมการไต่สวนได้สรุปสำนวน และเสนอไปยังเลขาธิการกกต.ได้รับมอบหมายให้รองเลขาธิการกกต.ดำเนินการจ่ายสำนวนดังกล่าว ให้กับคณะอนุกรรมการวินิจฉัยคำร้องพิจารณา ตามที่ระเบียบกกต.ว่าด้วยการสืบสวน การไต่สวน และการวินิจฉัยชี้ขาด สองพันห้าร้อยหกสิบสาม กำหนด ก่อนจะเสนอให้กกต.วินิจฉัย การพิจารณาเรื่องร้องเรียนร้องคัดค้านของคณะอนุวินิจฉัยหลายกรณี เมื่อสอบสวนแล้วไม่เห็นด้วยกับความเห็นของคณะกรรมการไต่สวน เมื่อคณะอนุวินิจฉัยได้รับสำนวน หากเห็นว่ามีประเด็นที่ยังไม่ชัดเจน มีข้อสงสัย ก็จะดำเนินสอบสวนเพิ่มเติม รวมทั้งการเรียกผู้ถูกกล่าวหามาชี้แจง ซึ่งในกรณีคาดว่าคณะอนุวินิจฉัยจะมีการสอบสวนเพิ่มเติม และแจ้งให้นายพิธาได้มาชี้แจงแก้ข้อกล่าวหา รวมทั้งมีความเป็นไปได้ ที่จะรอคำวินิจฉัยของศาลรัฐธรรมนูญ กรณีที่กกต.ยื่นตามรัฐธรรมนูญมาตรา แปดสิบสอง ขอให้วินิจฉัยสถานะสส นายพิธาจากเหตุเดียวกัน ก่อนที่จะสรุปสำนวนพร้อมความเห็นเสนอกกต.พิจารณา